สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลุกพลังวิเศษในตัวคุณ วันนี้มาคุยกันเรื่อง 7 วิธีการ ไม่ต้องทำงาน ก็มีเงินใช้ตลอดชีวิต สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ที่จะพาทุกท่าน ไปพบกับแนวคิดและหนทาง ในการมีชีวิตที่มั่งคั่ง โดยไม่จำเป็นต้องทำงานไปตลอดชีวิต หากคุณคือคนหนึ่งที่เคยฝันว่าอยากมีเงินใช้ โดยไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องวิ่งวุ่น และไม่ต้องตื่นเช้า เพื่อแลกเงินเดือน ในทุกๆเดือน คลิปนี้คือคำตอบของคุณครับ เราจะพาท่านไปรู้จักกับ 7 วิธีการที่สามารถทำให้คุณมีเงินใช้อย่างต่อเนื่อง จนตลอดชีวิต โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยทำงาน อีกต่อไป แต่ละวิธีจะไม่ใช่ทางลัดหรือกลลวง แต่คือการวางแผนชีวิตที่ชาญฉลาดและใช้ความรู้มากกว่าการใช้แรง เรามาเริ่มกันที่ วิธีแรกกันเลยครับ ข้อที่ 1 ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ประจำ ทรัพย์สินบางชนิดมีพลังในการสร้างกระแสเงินสดเข้ามาในชีวิตของเรา อย่างต่อเนื่อง เช่น อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า หุ้นปันผล กองทุนรวม หรือแม้แต่ธุรกิจแฟรนไชส์ที่มีระบบดูแลให้เสร็จสรรพ การลงทุนในสิ่งเหล่านี้อาจต้องใช้เงินก้อนในระยะแรก แต่เมื่อวางแผนดี ผลตอบแทนจะหายละมาอย่างมั่นคง จงเปลี่ยนจากการหาเงินด้วยแรง มาเป็นให้เงินทำงานแทน เพราะรายได้แบบไม่ต้องทำงาน คือหัวใจของความมั่งคั่งระยะยาว ข้อที่ 2 สร้างรายได้จากลิขสิทธิ์หรือผลงานที่ทำครั้งเดียว งานเขียน บทเพลง หนังสือ ภาพถ่าย คอร์สเรียนออนไลน์ สิ่งเหล่านี้เมื่อสร้างสรรค์ขึ้นมาหนึ่งครั้ง สามารถสร้างรายได้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยไม่ต้องลงแรงเพิ่มเติม นี่คือ รายได้แบบ Passive Income ที่แท้จริง ยิ่งมีผลงานมาก ยิ่งมีโอกาสรับรายได้มาก แม้คุณจะหยุดทำงานไปแล้ว ข้อที่ 3 ใช้พลังของเทคโนโลยีในการทำเงิน ในยุคดิจิทัล ใครที่เข้าใจโลกออนไลน์ จะสามารถเปลี่ยนความรู้ให้กลายเป็นรายได้ เว็บไซต์ที่มีผู้เข้าชม ช่อง YouTube Podcast บล็อก หรือแม้แต่เพจที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก สามารถสร้างรายได้จากค่าโฆษณา สปอนเซอร์ หรือการขายของ การตั้งระบบให้เทคโนโลยีทำเงินให้คุณ คือการใช้ต้นทุนต่ำ แต่ได้ผลตอบแทนสูง ข้อที่ 4 วางแผนการเงินอย่างมืออาชีพ การไม่ต้องทำงาน ไม่ได้หมายความว่าจะใช้เงินอย่างไร้ทิศทาง คนที่มีเงินใช้ตลอดชีวิต มักเป็นคนที่วางแผนรายรับรายจ่าย การลงทุน และภาษี อย่างรอบคอบ มีการตั้งเป้าหมายทางการเงิน รู้ว่าตนเองต้องมีเท่าไหร่ ถึงจะอยู่ได้แบบสบาย ไปตลอดชีวิต จงจำไว้ว่า ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากรายได้เท่านั้น แต่มาจากการบริหารเงินด้วยเช่นกัน ข้อที่ 5 สร้างระบบให้คนหรือสิ่งอื่นทำงานแทนคุณ ระบบธุรกิจ ระบบการตลาด ระบบอัตโนมัติ หรือแม้แต่การว่าจ้างผู้จัดการมืออาชีพ ทั้งหมดนี้คือกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณไม่ต้องเหนื่อยทำงานเอง คนรวยไม่ทำทุกอย่างด้วยตนเอง แต่พวกเขาสร้างระบบและให้ระบบทำงานแทน เมื่อคุณมีระบบที่ดี คุณสามารถถอยออกมา และยังคงได้รับผลตอบแทน อย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ 6 ใช้ความรู้เป็นสินทรัพย์ ความรู้คือทรัพย์สินที่ไม่เสื่อมค่า คนที่มีความรู้ลึกซึ้งเฉพาะด้าน สามารถนำไปต่อยอด เป็นที่ปรึกษา เป็นวิทยากร หรือเปิดคอร์สออนไลน์ และเมื่อคุณบันทึกความรู้ให้อยู่ในรูปแบบที่เผยแพร่ได้ รายได้จะเข้ามาเรื่อยๆ โดยคุณไม่ต้องลงมืออีก ข้อที่ 7 ปรับมุมมองใหม่ว่า เงินทำงานได้ดีกว่าคน ตราบใดที่คุณยังคิดว่า ต้องทำงาน ถึงจะได้เงิน คุณจะไม่มีวัน มีอิสรภาพทางการเงิน แต่ถ้าคุณมองว่าเงินต้องทำงานแทนเรา คุณจะเริ่มมองหาช่องทางลงทุน สร้างสินทรัพย์ สร้างระบบ และเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้ง คนที่มีเงินใช้ ไปตลอดชีวิต คือคนที่เปลี่ยนจากแรงงานมาเป็นเจ้าของ และทั้งหมดนี้คือ 7 วิธีการที่สามารถพาคุณไปสู่เส้นทาง แห่งอิสรภาพทางการเงิน ไม่ต้องทำงาน แต่มีเงินใช้อย่างสง่างาม มั่นคง และเปี่ยมสุข หากคุณต้องการชีวิตเช่นนั้น จงเริ่มตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้แก่ แล้วค่อยวางแผน ชีวิตต้องเริ่มออกแบบตั้งแต่ตอนนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หากชื่นชอบ ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกท่านมีเงินใช้อย่างไม่ขาดมือ และไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยอีกต่อไป อยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ต้องลงมือทำตั้งแต่นี้